วันนี้จะมาทำหมูแดดเดียว
Kabisa.
ตกใจเลยไม่ชุบเลย
ก็ไม่เป็นไร ทำหมูแดดเดียว
ไม่ชุบเลยจะดูพ่อมาไอ้ไอ้จะดู
วางก่อนทำแหนมวันนี้ทำหมูแดดเดียว
มันอะไรอ่ะมันจะปะทงนะ มาทงจะแก
แม่
ทงทงนั่นนะ
ไม่ต้อง มันเป็นขั้นต่อขั้นตอนนี่ไง มันก็วันทีแรกก็หาหมูก่อน
อ่ากินอะไรกันวะ
ค่ะ
กินข้าวเฮีย
ทำหมูแดดเดียวค่ะ มันละลายหมดแล้วไง ตอนแรกก็เป็นน้ำแข็ง
อืม เดียว
มีแดดเหรอน้ำตรงนี้
นี่ค่ะ
แดดไม่มี
<laughs> ถ้าไม่เด็กวันนี้ก็เด็ก ตัดเด็กพรุ่งนี้อ่ะ มันเป็นหมูเนื้อแดง เลือกเอาที่มีมันนิดๆ แล้วเราก็จะทำไป
Bảo là tu cái cái chè
ติดน้ำมันก็มันก็อร่อย
tôi ở lại tu đấy tu cái cái chè giờ là cho lô là chân là bao nhiêu lòng chứ
มันมีหลายตัว
แม่นั่นน่ะไลฟ์แล้วยาใช่อยู่แล้วพี่น้อง
อันนี้มันไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายวิดีโอ
แม่ตอนที่น้องเมย์ถ่ายแล้วนะคะแม่เราจะระบายอยู่
เออ เออ ไม่ใช่ว่าถางใครทีไรก็เสื้อตัวนี้ อันนี้ทั้งหมดนี่มันมีสี่ตัวแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่ะแต่ใช้หมอหรอ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่นิดนึง มันมีตัวเล็กกว่านี้นี่ ตัวสองตัว อันนี้ไม่ใช่ว่าใส่เสื้ออันนั้นมั้ง เสื้อเขาให้มา
อืม เสื้อบริษัทอะพวก
ไม่ใช่ ไม่รู้พี่เปิ้ลก็ให้มา
อืม นั่นแหละไปเรียนช่างเอาเราไปได้ปะ ช่าง ตอนงานได้ปะ น่ะ
ได้
น่ะเราเป็นแค่นั้นละ บอกไม่ให้กินแต่กวางกินกินนั่นแหละกินได้แล้วก็ยัง
几盘多？几盘多吗？
ฮะ
几盘多呀？
เฉย
แต่แต่ถ้าไม่ได้
เอ้า
我来嘛爱吗？
อ๋อแล้วไทยยักษ์เอาแล้วปะโอเทนก็อยู่แล้วชนะ อ๋ออ๋อไทยยักษ์แตงกวาแล้วความมั่วเลยนะเตไทยยักษ์เราเอามาเจอกี่ของกีได้แล้วปะ ได้ก็มันนะเอ้ย
แตงกวา
เอ้ยโปรแคมา
อันนี้ ทำหมูแดดเดียวแล้วกินกับอะไรนะ กินกับข้าวสุกร้อนๆแล้วไม่ก็กินกับน้ำพริก
อืม
โอ้ยแซ่บ
อ่ะนัดทั่วแล้ว
你别让都
พี่หนึ่งบอกว่าทางในวังกองมันก็อร่อยนะ
ว้าย
你你别都会你，
ฮะ
我别让都会你点会哦，
รูปยาวต้องคุยกับพี่เอวแล้วเลย
放不来。
เออ
ให้คุณไปกี่เหรอ นั่นน่ะลงคลียาวขนาดนี้นะตอนนั้นนะพอได้นะ
ไม่ใช่มาอันนั้นไงดู YouTube ไง แค่ตอนนั้นเฉยๆทำไปเรื่อยๆได้ไปเป็นชั่วโมงก็ได้บอกเลยนะ
เหรอ
อืม
อืม
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ แต่หมูนี่มันก็สวยอยู่นะเพราะว่ามันติดมันแล้วก็มันก็สด
อืมสวยดิ เอออะไรวะ
เพราะว่ามานี่ไงมันดูแบบมันนุ่มๆดี
เออเนเนเนบ้าเชื่อเลยจะระเดิงกี่นะ
ฮะ
ที่จะว่าไฟไปกูมองนะ
ไม่
ไม่ต้องเลยไหม มันกระเทียมยาสับ
อันนี้หามไปธรรมชาติ มันก็มันไม่ต้องปรุงอะไร
对，对，那么得吃昂些，做的吃昂嘛嘞，
ชอบองก็
做的是煮的那个把给谁的那样，明白了？
อ๋อแล้วเนี่ยมันเดี๋ยวเกสิก็มมาหาบ้านล้านเงี้ย
เหรอ
然后给谁我嘛也，
ว่า
อ๋ออุ้ยเยอะ
มันมาดีเกแล้วลูก
那比萨也给了。
พิซซ่าเหอะไหมล่ะ
พิซซ่า
ที่ร้านเน็ตทุนแล้วด้วย
พิซ พิซซ่าก็กินได้นะอร่อยนะ
那给谁呢也也要冲啊，也不会要冲啊，吃空破。
ของพ่อใช่ไหม
เยอะ
นี่
อันนี้หมู ประมาณสามโลอ่ะ
สามลูก
สามโลมันก็แบ่งแบ่งลงไปถุงละห้าสิบห้าสิบ สามโลนี่มันก็สามร้อยเกิดเกิดสี่ร้อยมันก็ขายได้สี่ร้อยนั่นแหละ
จะลดฉันมาได้กำไรอะไรล่ะ กำไรน้อยๆนี่เลยไม่ได้หรอก
ก็สามโลสี่แล้วนะบ้าขายได้ถึงห้าร้อยเลยอ่ะ
ทำไปด้วยกินไปด้วยขายไปด้วย
ได้ ได้ ได้ที่เจ้า
เพราะว่าลูกก็ได้กิน
นะ
เพราะว่าเราไปซื้อเราไปซื้อสิบบาทนี่มันได้นิดเดียวเองนะ
นี่เดี๋ยวบางด้วย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ วันก่อนวันก่อนทำแหนมมันไม่ได้ใส่ถุงมือวันนี้วันนี้สงสัยมันต้องใช้ถุงก๊อกเก๊ะแล้วแหละ
จะจีจาเนาะ
อืม เวลาหมักอ่ะ
โอเคกี้หรือว่าไม่น่ะ
อืม
โอเคกี้น่ะ
นะ
มา
โอเคเก๊โอเคเก๊โอเคเก๊ว่าอยู่พอหรอ
ถ้าโอเคกี้ถ้า
ถ้าอยู่เฉยๆแล้วดูโทรศัพท์มันก็มันเสียเวลาเปล่าๆอีก
ถ้าเราโอเคไม่สบายก็เลย
อืม
มา
เวลาวันไหนเขาอยู่งานที่นั้นนะกลับมาแล้วไม่สบายเลย นอนแล้วตื่นขึ้นมาปวดหลังนอนเยอะเกิน นี่ไปเนี้ยทอดแล้วอร่อย วันไหนเดี๋ยวจะทำจะทำแหนมมันเป็นหมูสับ ใส่ใส่หนังหนังหนังหมู ที่มันไม่ใช่เป็นชิ้นไง เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าไปข้างนอกแล้วอย่าไว้คอนไตซื้ออันนั้นมา หรือว่าซื้อครึ่ง เนื้อมันน่ากินมากเลยเนี่ยติดมันเนี่ย
อืม ค่ะชอบกินกันแล้วนะคุณป่าคุณป่า มาแล้วเหรอ
เอาอีก แต่ถ้าพูดสาระวันนี้มีเดทเหรอ
แดดเดียวเหรอ แดดละ จะพอหาวิ่งไปหาลูกค้าหาลูกค้าเหลือว่าไว้ทำดีหายเยอะๆไหมวันนี้
ไม่
ฮะ แล้วคุณครูพี่นี่เอาใจตีบัลเล่นมาประกาศสังคมเองเนาะ เหตุผลเราบอกได้ไหม ต่อได้ดีวะ เหตุผลว่า เราเวลาไม่สบายก็ไปหาหมอไม่ได้อยู่ดีแล้วก็เราก็ต้องไปคลินิกเสียตอนเราตัวอยู่ดีแล้วก็ ตอนเราโอฟีออเลยล่ะ
อืม
เราว่างงานล่ะ เราว่างงานอาจจะว่างงานอาจจะไปเบอร์ได้ผมว่าอาจจะเบอร์ให้ขับเบอร์ได้นะแต่ว่าแค่อาจจะไม่เต้นว่าเอกสารได้ อาจจะมาแล้วเก็บไปฟังไง เพื่อทำเพื่ออะไรล่ะไอเดียจะเป็นหนู
เสร็จแล้วก็จะมาตำพริกไทย
เราว่า เรา ติดโควิด ครอบครัวเลี้ยง เราติดโควิดเรายื่นได้ ดีกว่าโอเคดีกว่า ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
กระเด้งไปหมดเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยใจก็ได้ไปจ้า
ฮะ
ตึงโอเค
ฮะ
ได้ใจก็ได้ไปจ้าตึงโอเค
ไปมาไปมาไปสั่งเก็บ
เลยกว่าว่าอย่าปรับหลังหรออย่าลดเลย
อย่าเอามันน่ะใจก็หรอ
อย่าเชื่อใจก็อยู่รออยู่ จิบเลย
อย่าวิดีโออยู่นะอย่าลง YouTube นะ
มันจะได้เลย
เสร็จแล้วมันทำหมูแดดเดียวเสร็จแล้วก็ต้องไปเก็บหมดต้องไปเก็บค่าเก็บอีกนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ค้าช่วยออกร้อยหนึ่ง โอเคไหม
เยอะแล้วมั้งใช่ไหม
เนาะอย่างนั้นก็สักสองร้อยแล้วกัน
เยอะแล้ว
พอแล้วครับ
เยอะแล้ว
ล้อเลย
ละ อันนี้พริกไทยป่นตำเองจะได้หอมหอม นี่เสร็จแล้วก็เท เข้าไปเลยทีเนี้ย อ่าแล้วก็มาตั้งใหม่ ตั้งกระเทียมค่ะ เนี่ย
ไม่บอกว่ารู้
เอาแค่นี้ตรงนี้ก็เก็บไว้ก่อน
บอกบอกอ้อมเนี่ยเล่นลีเดียว เลยเรื่องเลย
ไม่บอกก็รู้
โอ้ยกระดิ่งกระดิ่ง
จะกระดิ่งไปไหน
มัน กระเทียมมันยังไม่ตายมีด้วยเหรอเนี่ย
ทีมน้อยเนี่ยนี่
บลอนั่นเลยรออยู่มันก็ยังมันจะได้ฮอปปี้นั่นน่ะนอนแจ
ไม่เป็นไร
นั่นนั่นนั่นเราเด็กเลยอย่างนี้
หืม
ช่วยช่วยเลยอย่าดูบาบาแบยันเพิ่มแล้ว
น่ะ
อย่าดูเลยคือคือไปเปรี้ยนะไปจะไปมาก็จะเดือดร้อนไม่ใช่ มา เอออันนี้แม่พูด
เอา กระเด้งเต็มไปหมดเลยเกก็มาเชื้อเริ่มไม่ได้ทำงานเอานั่งนั่งนั่ง อุ้ย
เราคือรุ่นละแกเพื่อน
ฮะ
ลูกล่ะ
从来分不清。
โอ้ มันจะพูดกันมันแต่สะดองเลย เดี๋ยวก็กุ้งเต้นเลยกระดิ่งไปกระดิ่งมา
อย่าล้อนะยา บ้าเชื่อมันแล้วคืออะไรเพื่อนนะบ้าที่
จะได้แล้วจะได้แล้ว
เป็นตัวรอจ้ะ
อืม เยอะอ่ะนี่หน่อยดิ จีเท้าอ่ะยาละเจนะ
งาชุมปลอแต่ที่รับปลอแต่ก็แท้ได้รับกินอย่าอย่าอย่าไปคันไหนเลย
อืม ฮะ
มึงงาชุมปลอแต่ที่รับปลอก็แท้ได้รับกินได้มึง ว่าน่าจะเอาได้
นี่ เดี๋ยวไปเอานี่มา
เดี๋ยวจะมาลดไหมคะลงทุนมาทีก็อาจจะลอยโอ้ย
<laughs> เอาไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมตำ ตำเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ตรงไปตรง หมูอ่ะ สงสัยกระเทียมเยอะไปแน่ๆเลยอ่ะ
อ่ะเยอะไปน้ำมันไว้บอก
มันก็ลงไปเปล่าๆอ่ะ
ฮะ
นี่ เสร็จปุ๊บ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ฝาเขียว อุ้ยยังไม่ได้เปิดเลยเหรอ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบ
กะเอานะคะไม่ใส่วินชูปินช้อนกะเอา
อายุที่มายุเสีย อะไรอยู่อ่ะ อย่านะ ลูกค้าที่ไม่เสียนี่ไม่ได้นะ ยังไงยังไงไม่ขาดหรอก
เสร็จปุ๊บใส่ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหรือว่าใส่น้ำตาลปี๊บเอาน้ำตาลปี๊บก็ได้วะ น้ำตาลปี๊บนี่มันจะหอมกว่า จะกินก็ลงทุนหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าของฟรีมันไม่มีในโลกนะ
ไปหน่อย หน่อย หน่อย ไปหน่อย
เย้ เสร็จพอใส่ยูชูนิดนึง
เพื่ออะไรเนี่ย มันไม่เหลืออะไรไว้ทำไมเนี่ย
ก็ใส่ให้หมดเลย
เออเออ
อามาทงให้หน่อยดิ เพราะว่าแม่ค้ายังไม่ได้ซื้อถุงมือ นี่ โอ้ยนางตาปีเข็มโป๊เลย ขยังขยังเนี่ยมาหมดน้ำมันหรือยังห่างหมดหรือยัง เราต้องมาให้มันหนาๆหน่อย หมูให้ทั่วๆ
ป้องว่ากล้องบอย
บอย
มันมาหัวอะไรนะ
เราละอะไรไปดู
พระวะมีไว้พระวะ
อืมก็ จะมีรู้สึกว่าถ้ามาอย่างว่าช้าจะสายหรอ
เวลาเวอะ
เออ
เวคินอะเวเลยก็ไม่อีมวยโหเวโบเตเล
มาเลย
เวคินอะ เออ
พี่ปู
แต่พวกจะอ้อมไปคนนี้นะ
เอาไปจะเอาไปดูน่ะ แต่ไม่เอาจะ
อยู่รู้มันจะพอมอมมาถูกด้วย
น้องมาเออสิก็หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
จ่อย
วันหลังหมูปิ้งมันนั่นนะไม่ต้องซื้อมันเราซื้อหมูหมูแดดเดียวเยอะเนี่ยอร่อยกว่า ของอื่นก็ไม่ชนเดี๋ยวเจ้าแม่อ่าอะไรนะแม่ค้าชงเอง
อร่อยอยู่แล้ว
นี่ดูดิ
อืม มัน
สงสัยต้องใส่เกลือนิดนึง
เออ
เกลือ
อืมเอาเอาเกลือมาให้หน่อย
อ่ะปะปะปะว่ากล้องบอยเอ
อุ้ย
มาหมอเลย ดับเบิลใหญ่ดูหมอเลย เดี๋ยวบ้าลูกอ่ะ
ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม
จะกินอะไรเนี่ย
คือว่าหมูออกไปแล้วทำไมคล้องมาแล้วหลับแล้ว นะ คือว่าหมูออกไปแล้วแต่คล้องมาแล้วหลับอ่ะ
ได้เหรอ
อะไรบ่อ๋อกับกี้มีเจเจอ๋อหนอเล้าหล
ไข่ประมาณเอาเอา
เจ๊แค่ละ
หมักเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็ค่อยตัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในวันนี้ เนี่ยเอามาหมักเสร็จแล้ว
เราลูกโทรนี่ได้
เดี๋ยวปิดแล้วแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ